สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็จะมาบอกเคล็ดลับวิธีการดูแลผมดัดยังไงนะคะ ให้ มีลอนสวยคงอยู่ได้นานนะคะ ก็นี่เลยค่ะ หลังจากที่สระผมด้วย แชมพูโดรโมตัวนี้นะคะ จะเป็นแชมพูที่แบบช่วยลดพวกรังแคแล้วก็เป็นผสมเคราตินโปรตีนนะคะ ที่ช่วยแบบบำรุงให้ผมของเรามีความชุ่มชื้นแล้วก็แข็งแรงมากขึ้นนะคะ อันนี้สระผมเรียบร้อยแล้วก็คือจะใช้เป็น แชมพูตัวนี้นะคะ แล้วก็ทรีทเมนต์ตัวนี้นะคะทรีทเมนต์เคราตินนะคะ แล้วก็จะใช้ตัวนี้นะคะ hair serum ที่มันเป็นเซตมาคู่กันแบบนี้เลยนะคะ เซตนี้นะคะ 890 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็หลังจากที่ เราใส่บำรุงผมอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะฉีดตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็นตัวแบบทำให้ลอนผมเราอยู่ทรงได้นานนะคะ เป็นของ Lucido นะคะ เป็นสเปรย์แบบนี้นะคะ เขย่าเขย่านิดนึงแล้วเราก็ ฉีดลงไปแบบนี้เลยนะคะ ตอนที่ผมเปียกนะคะ พอ ฉีดไปแล้วสักพักหนึ่งนะคะ พอผมเราเริ่มแห้งนะคะ เราก็ ม้วนลอนแบบนี้นะคะทำให้ผมเราแบบมีลอนตามลอนที่เราแบบดัดมานะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็พอผมแห้งปุ๊บ ลอนผมของเราก็จะเด้งสวยนะคะ เดี๋ยวรอให้ผมแห้งนะคะ แล้วก็จะเอาลอนมาให้ดูนะคะ ว่าลอนมันแบบ เด้งดูเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็ไม่ดูเปียกนะคะ นี่เลยอยู่ทรงทั้งวันนะคะ นี่เลยผมแห้งแล้วจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็สามารถจัดทรงจัดลอนอะไรได้ตามใจชอบได้เลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ มันก็จะลอนเด้งๆเงาๆแบบนี้นะคะ เพราะว่านี่เลยใช้ตัวนี้แชมพูโดรโมทรีทเมนต์เคราตินโดรโมนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวเซรั่มตัวนี้ใช้บำรุงผมนะคะ ใช้แบบนี้เป็นประจำนะคะ ทุกครั้งที่สระผมจะใช้เซตนี้ตลอดเลยนะคะ แล้วก็จะมีตัวเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ จะเป็นตัวนี้นะคะ เป็นตัวจับลอนผมนะคะทำให้ลอนเราเด้งอยู่ทรงนะคะ แล้วก็ดูเป็นธรรมชาตินะคะ ไม่แข็งนะคะนี่เลย นะคะ ตัวนี้ลองไปหาซื้อกันนะคะ ตามวัตสันหรือว่าพวก Shopee Lazada อะไรก็มีนะคะ ยังไงฝากไว้ด้วยนะคะ เคล็ดลับการดูแลผมลอนผมดัด ให้อยู่ทรงสวยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย ฝากด้วยนะคะ